รายวัน
อันนี้แม่ครับแม่เป็น
กู้รายวันกี่บาท
2,000
2,000
2,000
ทีนี้เขาก็ตามล่า
เขาก็บอกว่าให้หนูตอนแรกว่าจะให้หนูว่ามาทำงาน
เขาทำตัวเขาเองอะมันช่วยอะไรไม่ได้อะแล้วจะให้ทำยังไงอะถ้ามาบ้านก็อันตรายอะ ก็อยู่ดีไม่ว่าดีเขาดิ้นรนอะไม่รู้จะทำยังไง ถ้าเกิดเขาทำก็ถ้าตายเลยก็โอเคแต่ว่าจะพิการอีกใครจะดูแล พ่อก็พิการอยู่ ไปกินพิการพ่อทุกวันเดือนละ800เนี่ย
เออครับครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวแต่ผมดูก่อนว่าจะช่วยยังไงได้ โอเคอ่ะ
ก็ปล่อยกันไปตามเวรตามเราก็ได้กันนะถ้าเกิดยังไงก็ ไม่ตายค่อยว่ากันอีกทีนึงถ้าตายยังไงเจอผมก็ค่อยบอกกันแล้วกันไม่ใช่ว่าแม่ใจดำนะเขาทำตัวเขาเองนะแม่ดีที่สุดแล้วเนี่ย
โอเคครับครับโอเคครับคุณแม่ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะที่โทรบอกค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ไม่พี่ผมก็ถามจริงๆคือไอ้การกู้เงิน2,000นี่คือว่าพี่เอาไปใช้ หนี้ให้แม่หรือใช้หรือส่งลูกเรียนผมขอถาม ให้แม่ ทีนี้พี่
แต่แม่เห็นคนอื่นดีกว่าไง
เอาเดี๋ยวนี้ ถ้าจะไปอยู่สมุทรปราการ คือมีเบอร์ปลายทางไหมผมขอถามก่อนขอคุยกับสมุทรปราการก่อนถ้าเขารับว่าไปได้ก็เดี๋ยวการเดินทางค่อยว่า
เออนั่นแหละขอให้เจ้านายช่วย
ค่อยๆแก้ปัญหา ปัญหาทุกอย่างมีทางออกอย่าไปคิดหนักครับ คนเราไม่เหมือนกัน ก็ค่อยๆแก้ไป
มันก็มีรวยมีจนแหละสักวันต้องรวยเด็สักวันต้องรวยแหละ
แต่ก็ต้องทำตัวให้เราดีๆก่อนถ้าเรา ติดต่อได้ไหม
แต่นอนเลย
ไม่ได้เลยเนาะ
ติดต่อดูเอา
นี่เดี๋ยวถ่ายพี่ด้วยพี่มาเป็นคุณหวังดีมานี่ก่อน มากับผมจะถ่าย
การทำดีมันยากนะ
มองกล้อง
ครับ
อันนี้ พี่พลเมืองดี
ครับ
เป็นคนช่วยเหลือ
ครับ
เดี๋ยวพี่ก็จะเป็นคนส่งค่ารถไฟ ไปกรุงเทพนะครับคนนี้นะดูหน้าไว้นะ หยอกหยอกหยอก
ครับ
ติดต่อคือเมื่อกี้พี่เป็นพยานเนาะเดี๋ยวโอเคอันนี้เป็นพี่พลเมืองดีนะครับเจอ ผมขอนี่พี่เจอน้องผู้หญิงนะ จะเดินศรีสะเกษจะเดินทางไปกรุงเทพแต่ไม่มีตังค์นะครับก็พี่ก็พามากินข้าวแล้วก็เดี๋ยว ผมประสานญาติเบื้องต้นและญาติว่าให้ไปกรุงเทพได้ก็ในส่วนค่ารถก็เดี๋ยวทางเจ้าที่ตำรวจก็จะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับโอเค อันนี้ชื่ออะไรนะขอชื่ออีกรอบนึงไม่ต้องอายไม่ต้องอายไม่เป็นไร ชื่ออะไรครับ นามสกุล อายุ38ปีโอเคครับ เอางี้ คือเบื้องต้นพี่เป็นพยานเนาะ เดี๋ยวถ่ายไว้เลยนะพี่เป็นพยานว่าคุยกับญาติแล้วญาติให้ไปกรุงเทพได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตั๋ว รถไฟว่ามีกี่รอบ นะครับส่วนการไปอยู่นู่นก็เดี๋ยวทำงานอะไรก็เดี๋ยวญาติก็คงดูแลเนาะในส่วนนี้ขอแค่แต่มีค่า รถเดินทางไปเนาะค่ากินมากนิดหน่อยโอเคปะงั้นเดี๋ยวพี่ถือกระเป๋าตังค์ไปพี่ไปกับผมด้วย ไหนก็ได้มาแล้วลงเรือเรือกันแล้วมาครับมาไม่เป็นไร มาครับ โอเค โอเคน้องตามมาเลย มาครับไม่เป็นไรหรอกช่วยเหลือกัน สบายใจ
คนเราคนไม่ยากเนาะ
ครับ
ว่าแต่ใครหรอก
เดี๋ยวต้องถามรอบรถไฟก่อน เพราะถ้ามีบัตรนี้ซื้อได้ครับ ถ้ามีบัตรประชาชนตังก่อน รถไฟถามที่รถไฟก่อน ที่ซื้อตั๋วไปกรุงเทพตอนนี้ซื้อได้ไหมครับ
ครับแต่มันเป็นตั๋วยืนนะครับวันนี้
มาพี่มาก่อนมีแต่ตั๋วยืนนะ ก็ไปลงที่ไหน
ที่กรุงเทพ
หัวลำโพงเนาะหัวลำโพงกี่บาทครับเดี๋ยวผมดูก่อน
ถึงหัวลำโพงถึงบางซื่อแค่บางซื่อหน่อย
บางซื่อได้ไหมได้เนาะแล้วก็ติดต่อญาติเอา
187 บาท
เดี๋ยวผมจ่ายให้ไม่เป็นไร187 บาท พี่ถือให้ผมหน่อย ถือนี้ไว้ ถือไว้นะ
ค่ะ
ครับ
ที่อุดมพรไม่มีญาติ
อะไรนะ
ที่อุดมพรไม่มีญาติ
มีแต่ญาติไปไม่ได้ เขาจะไปญาติเขาประสานญาติแล้วจะไปกรุงเทพครับ เดี๋ยวดูเที่ยวว่าไปถึงกี่โมง ไปถึงกี่โมงก็ ติดต่อญาติถ้าเป็นไม่ได้ก็โทรระหว่างทางตอนนี้ก็โทรบอกก็ได้ครับเดี๋ยวเราดูตั๋วว่าไปถึงกี่โมงบอกให้เขาเตรียมมารับอะไรเงี้ยหรือว่าเราไปถูกอยู่เนาะ
ค่ะไปถูกอยู่ค่ะ
เอาไปถูกอยู่โอเค เดี๋ยวพี่ไปนั่งตรงนั้นเดี๋ยวผมให้ค่าไปอีกนิดนึงก็ได้ไปต่ออันนี้ตั๋ว ติดตัวไป200ไปถึงไหมนี่
ถึงค่ะ
อันนี้ก็ได้200
ถึงค่ะ
โอเคครับได้เนาะ
ได้
โอเคครับเดินทางปลอดภัยอ่ะผมไปตั้งรถ
ตั้งรถครับ
โอเคครับไปนั่งนู่นก็ได้ที่นั่งเดี๋ยวไปส่ง โอเคน้องตามมาเลย อันนี้จะไปไหนเนี่ย ไปกรุงเทพ แต่ที่นั่งตรงนี้แหละ นั่งตัวนี้ก็ได้นั่งตัวนี้ก็ได้ครับดูรอบรถไฟกี่โมง มากี่โมงดูออกอยู่เนาะ ไหน
4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้า
เขาจะมา4 ทุ่ม 25ตอนนี้4 ทุ่มอีก10 กว่านาทีรถไฟก็จะมานะครับขบวนนี้ดูเป็นอยู่เนาะ ถึง7 โมงก็ค่อยประสานญาติเอา ไปนู่นก็ไป ค่อยไปเริ่มต้นใหม่เอาโอเคนะครับงั้นผมก็กับพี่มายืนตรงนี้นะจะได้อันนี้ละโอเค งั้นเรียบร้อย ถ่ายได้ไหม
ไปก็ติดต่อญาติ
มันย้อนแสงไหมล่ะมันปิดกล้องหรือเปล่า ได้ไหมครับ โอเคนะครับงั้นผมขอตัวนะงั้นก็ดูแลตัวเองต่อสวัสดีครับโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยครับ โอเคครับครับครับโอเคสู้ๆ